ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวง random กันนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ และนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เขาหลงเสน่ห์คุณเข้าแล้ว ตอนนี้เขาคลั่งรักคุณมาก หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ เขารู้เธอจะเป็นใครเขาหลงเสน่ห์คุณเข้าแล้ว ตอนนี้เขาคลั่งรักคุณมากนะครับ ทำใจสบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะ เปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆเช่นเคย วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ย ใบแรกมา 6 ไม้เท้า Six of Wands ไม่ธรรมดาไพ่แห่งชัยชนะ ไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะคาดหวังสิ่งใดอยู่ตอนนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะครับ การงานการเงินเรื่องส่วนตัวก็ดีทั้งนั้นแหละครับนะ ไม่เฉพาะเรื่องความรักนะครับ ใบแรกมา 6 ไม้เท้าไม่ธรรมดาไพ่แห่งชัยชนะใบต่อไปคือ โอ้3เหรียญ Three of Pentacles มีโอกาสที่กิจการการงานจะก้าวหน้าพบปะผู้คนมากขึ้นได้ connection เพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ โอ้โห The Chariot คนที่คลั่งรักคุณจริงๆ เขาอยากพุ่งมาหาคุณณเวลานี้เลยถ้ามาได้นะ เขาหรือเธอจะเป็นใครเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เขาหลงเสน่ห์คุณเข้าให้แล้วตอนนี้ โอ้โห7ดาบ Seven of Swords คุณจะได้ค้นพบความจริงบางอย่างในการใช้ชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่ ถ้าคุณสงสัยเรื่องใดๆอยู่ความจริงจะถูกเปิดเผยและชีวิตคุณจะเบาสบายมากขึ้น โอ้โห The Devil สอดคล้องกับหัวข้อเป๊ะๆเลยนะไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจเหลือเกินหัวข้อวันนี้เขาหลงเสน่ห์คุณและคลั่งรักคุณมาก Devil ออกมาขนาดนี้คลั่งรักจริงๆหลงไหลมาก ใครนะใครกันมาดูซิ โอ้2เหรียญ Two of Pentacles คนกันเองนี่แหละ คนใกล้ๆตัวที่เขาพยายามไม่แสดงออกว่ารักคุณจนมากเกินไปเขากลัวคุณจะกลัวเขา เขาเกรงว่าคุณจะกลัวเขาถ้าเขา action อะไรมากเกินไปคนนี้พยายามเก็บกิริยาพยายามสำรวมอยู่นะครับลองไปสังเกตดูนะ แล้วก็โหคนกันเองจริงด้วยพูดไม่ทันขาดคำ6ถ้วย Six of Cups รู้จักกันแล้วรู้จักกันแล้ว บางคนเจอกันแล้วด้วยหรืออาจจะจีบจีบกันอยู่ด้วยซ้ำนะครับ6ถ้วยในที่นี้คนกันเองนี่แหละแล้วก็ 5 ดาบ Five of Swords โอเค ต่างคนต่างเคยละทิ้งอดีตมาหมายความว่าอาจจะเป็นคนที่เคยอกหักสองคนมาเจอกัน ประมาณนี้ ตอนนี้ฟื้นตัวแล้ว move on ได้แล้วมีโอกาสจะเป็นรักครั้งใหม่เขาหลงคุณมาก แล้วคุณจะหลงเขาไหมเดี๋ยวมาดูกันสิ โอ้ The Moon เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเลยนะว่างไม่ได้ว่างเป็นต้องคิดถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืน แล้วก็ โอ้โห5ถ้วย Five of Cups โอเค ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะไม่ได้พัฒนารวดเร็วนักแล้วเขาก็อาจจะมองคุณด้วยสายตาละห้อยโหยหาแบบนี้เขาคลั่งรักคุณมากนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้สมหวังกันโดยเร็วก็ต้องทำนายตามตรงตามหน้าไพ่นะมาขยายความกันนะ ช่วงเวลานี้ ผมมองว่าโดยส่วนตัวแล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่มากกว่าความรักยังไม่เด่นนักในไพ่ชุดนี้วันนี้นะครับความรักยังไม่เด่นแต่ที่แน่ๆมีคนหลงเสน่ห์คุณหลงรักคุณคลั่งรักคุณแน่นอน เพียงแต่ว่าเราพูดกันเป็นกรณีกรณีไปหมายความว่ามีคนคลั่งรักคุณแต่ยังไม่ได้หมายความว่าจะต้องลงเอยกันโอเคนะแยกทีละส่วนนะ ส่วนแรกคือคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จด้านการงานการเงินมากกว่าลงทุนลงแรงอะไรไปตั้งใจทำอะไรไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จการงานเด่นมากๆหรือแม้แต่การสอบแข่งขันการชิงทุนการเข้าชิงอะไรก็แล้วแต่คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้รับชัยชนะอย่างน้อยถ้ามีการจัดอันดับคุณจะติด1ใน3นะครับประมาณนี้เลยเรียกว่าดวงมาดีมากๆถ้าไม่เจอคู่แข่งที่ดวงแข็งกว่ามากๆคุณมีโอกาสชนะเลิศได้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะครับและยิ่งถ้าเป็นการแข่งกับตัวเองไม่ได้ไปสู้รบกับใครนะแข่งกับตัวเองแบบว่าพัฒนาตัวเองแบบนี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จรวดเร็วมากขึ้นด้วย มีโอกาสได้ connection ใหม่ๆการพบปะผู้คนใหม่ๆที่จะเอื้อประโยชน์ต่อการทำงานการใช้ชีวิตส่วนตัวแม้แต่การพบปะสังสรรค์เพื่อสันทนาการงานอดิเรกแบบนี้เป็นการชโลมจิตชโลมใจก็ได้เช่นกันนะครับนะไม่เฉพาะเจาะจงเรื่องการงานการเงินหรือผลประโยชน์เท่านั้น อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคุณค่าทางใจคุณจะได้ คุณจะมีโอกาสเดินทางบ่อยขึ้นกับไพ่ใบนี้นะ The Chariot คุณมีโอกาสเดินทางบ่อยขึ้นการเดินทางนี้จะส่งผลดีต่อการงานการเงินชีวิตส่วนตัวโดยตรงและความหมายที่2คือมีคนอยากมาหาคุณ มีคนหลงเสน่ห์คุณคลั่งรักคุณอยากมาหาคุณใจจะขาดถ้าเข้ามาได้เข้ามาแล้วคนคนนี้จะเป็นใครเดี๋ยวมาดูกันอย่างไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ดังกล่าวไปแล้วว่าความรักความสัมพันธ์จะยังไม่เด่นยังไม่ปรากฏการครองคู่จะเป็นเรื่องราวของชีวิตที่คุณจะเบาสบายมากขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยรู้สึกมีภาระมีความหนักอกหนักใจอยู่จะคลี่คลายได้รับรู้ความจริงบางอย่างทำให้คุณสบายใจโล่งใจมากขึ้นแบบนี้เป็นไปได้และในช่วงที่คุณกำลังสบายใจกับตัวเองเนี่ยแหละที่จะดึงดูดให้มีคนมาหลงเสน่ห์คุณมารักคุณความมีเสน่ห์ของคุณดึงดูดให้ใครบางคนหลงไหลหลงรักคุณมากเขาคลั่งรักคุณมากคนคนนี้อยากพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณแต่เขาพยายามสำรวมเก็บกิริยาอาการอยู่ เพราะเขาเกรงว่าคุณจะกลัวเขาหรือว่าจะมีระยะห่างเกิดขึ้น บางทีเราก็เข้าใจนะ คนมีใจมีความเสน่หาอยากเข้าใกล้ แต่เขาก็กังวลว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขามาแสดงออกอะไรตอนนี้คุณจะกลัวเขาหรือเปล่า คุณจะรำคาญเขาไหมมันจะ over acting เกินไปไหมอะไรแบบนี้ คนคนนี้พยายาม balance ตัวเอง พยายามจัดสมดุลชีวิตให้ดี ไม่ก้าวก่ายคุณเกินไป แล้วเขาก็หาทางกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณดูเป็นธรรมชาติที่สุดแบบนี้ คุณสบายใจได้ คนคนนี้เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว เขาจะไม่มาสร้างความเดือดร้อนให้คุณอย่างแน่นอน ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี อย่างน้อยที่สุดคือเป็นมิตรที่ดี เป็นกัลยาณมิตร หรือเป็นคนรู้จักที่มาดีนะครับ ย้ำว่ามาดี ถ้าใครไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อยู่ๆทักมาจีบแบบนั้นไม่น่าสนใจระวังโดนหลอกด้วยนะ ตัดทิ้งได้ตัดทิ้งไปเลย ให้มองคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในแวดวงเดียวกันสังคมเดียวกัน หรือบางท่านเจอกันอยู่แทบทุกวันด้วยซ้ำไม่ว่าจะด้วยการงานการศึกษาหรือกิจกรรมใดก็แล้ว แต่คนคนนี้ชอบคุณมานานแล้ว แต่ดูว่าความคลั่งรักนี่เพิ่งจะเกิดได้ไม่นาน เพราะเขาเริ่มหลงเสน่ห์คุณมากขึ้นเรื่อยๆ ประมาณนี้ มีโอกาสที่ช่วงนี้คุณจะไม่ได้โฟกัสความรักสักเท่าไหร่ เนื่องจากอาจจะเคยผิดหวังมา หรือไม่ได้มีกระจิตกระใจจะมาสนใจเรื่องความรัก เพราะคุณทุ่มเทให้การงานการเงินการศึกษาการเอาชนะเป้าหมายบางอย่างอยู่ดังที่กล่าวไปแล้วนะครับ ตอนนี้คุณอยากทำอะไรดีๆ เพื่อตัวเองหรือเพื่อครอบครัวหรือเพื่อใครก็แล้วแต่ทำไปก่อนเลย เรื่องความรักความสัมพันธ์ยังไม่ต้องไปใส่ใจมากมาย ย้ำว่าดวงครองคู่ยังไม่ปรากฏช่วงเวลานี้ ถ้าเป็นคุณคนโสดลุยการงานลุยธุระส่วนตัวก่อนได้เลย แต่ดูไว้เป็นข้อมูลว่ามีคนหลงเสน่ห์คุณมีคนรักคุณแน่นอน คุณจะไม่เดียวดายคุณจะไม่เหงาเปล่าเปลี่ยวมีคนหลงรักคุณชอบคุณ คนคนนี้คิดถึงคุณแทบทุกเวลาเท่าที่เขาจะมีเวลาว่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนเวลาเหงาๆเขาจะคิดถึงคุณมากนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะ ความสัมพันธ์นี้จะยังไม่ได้เกิดขึ้นรวดเร็วนัก ให้เขาคิดถึงคุณต่อไปคุณใช้ชีวิตตามปกติ ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะเป็นอะไรหรือไม่ เพราะคนคนนี้จะบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าจะไปสังเกตดูว่าคนคนนี้เป็นใครได้บ้างนะ เพราะว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคุณอยู่แล้วนะ รู้จักกันอยู่แล้ว ถ้าคนรอบตัวคุณมีหลายคนให้ไปสังเกตคนที่มาทำดีกับคุณเป็นพิเศษนะช่วงเวลานี้ มาหาเรื่องคุยมานำเสนอสิ่งดีๆอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่พยายามมาช่วยเหลือด้วยมิตรจิตมิตรใจไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ และที่สำคัญคือเขาจะพยายามเข้าหาคุณหรือพยายามมาใกล้ชิดคุณมากผิดปกติประมาณนี้มากเกินกว่าเพื่อนทั่วไปเขาจะทำกันลองไปสังเกตดูนะ และถ้าจะดูเรื่องราศีเกิดธาตุกำเนิดนี่ราศีกรกฎนำโด่งนำเด่นมาเลยนะครับ แล้วก็คนธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก คนธาตุลมมิถุนตุลกุมก็เด่นประมาณนี้ เรื่องธาตุเรื่องราศีดูไว้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลตามตำราสากลเท่านั้นนะครับ ในชีวิตจริงมีองค์ประกอบอีกมากมายหลากหลายที่ต้องดูอย่างไรก็แล้วแต่พลังงานวันนี้ดูไว้เป็นข้อมูลว่า คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณจะไม่เหงา บางคนอาจจะเผลอด้อยค่าตัวเองว่าโอ้ชีวิตฉันจะใครจะมาสนใจอะไรแบบนี้ เปลี่ยนความคิดนะครับ คุณเป็นคนที่มีค่าในตัวเอง มีคุณค่าในตัวเอง มีคนสนใจคุณมีคนชอบคุณมีคนหลงรักคุณคลั่งรักคุณประมาณนี้ หากคุณยังเหงาอยู่ให้เวลามันดำเนินไปแล้วคุณก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ ทำเรื่องอื่นไปก่อนทำงานทำเงินไปก่อนคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยตัวเองเดี๋ยวความรักตามมาเองคุณไม่ต้องกลัวมีคนหลงรักคุณมีคนชอบคุณอยู่แน่นอนลองไปสังเกตดูนะโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้โหหนึ่งถ้วย Ace of Cups หัวบันไดไม่แห้ง ไม่เฉพาะคนที่คลั่งรักหลงรักคุณอยู่ตามดวงชะตาความรักยังไม่เด่นแต่คุณจะมีคนมาสนใจเรื่อยๆจะมีคนมาจีบเรื่อยๆได้มิตรใหม่เพิ่มเรื่อยๆค่อยๆดูไปไม่ต้องรีบดวงช่วงนี้การงานการเงินเด่นกว่าการใช้ชีวิตส่วนตัวเด่นกว่าเอางานเอาเงินเอาธุระส่วนตัวก่อนเดี๋ยวความรักความสัมพันธ์ดีๆตามมาเองโดยลำดับปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติไม่ต้องรีบนะครับดวงดีแล้วรับไว้นะโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ